ชวนคุยนะคะ หนังสือ สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ หนังสือที่เขาบอกว่าจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยและทุกๆคนในรอบตัวคุณเนี่ยดีขึ้น มีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มาค่ะ พูดถึงหนังสืออันนึงนะคะ ที่ช่วงนี้เป็น best seller เลยนะคะ ในเวอร์ชันที่แปลมาเป็นภาษาไทยด้วยเนาะแอบ abstract นิดนึงนะคะ คือหนังสือที่ชื่อว่า สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ twelve Rules for Life นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ถูกเขียนโดยคุณพีเตอร์สันนะคะ ซึ่งเป็นศาสตราจารย์ในด้านจิตวิทยานะคะ ที่มหาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็โทรอนโตเนาะเขาเนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อเสนอนะคะกฎทรงพลังที่ดูแบบ simple มากๆ ดูเป็นแบบเรื่องเล็กๆ มากๆนะคะ สิบสอง ข้อที่เขาบอกว่าเอ้ยมันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้น หรือว่ามุมมองแง่คิดที่เราดำเนินชีวิตเนี่ยมัน positive ขึ้นมันรอดพ้นจากปัญหาเล็กๆ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยได้ทำให้จุดเริ่มต้นของชีวิตเราเนี่ยมันไปในทางที่เป็นพลังบวกมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยขอเล่าก่อนว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นในเชิงแบบทำให้ทำยังไงให้ชีวิตประสบความสำเร็จอะไรแบบนั้นนะคะ หรือว่าเป็นเรื่องที่ big แบบใหญ่มากอะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่ มันเป็นเรื่องเล็กๆ ที่จะส่งผลในด้านจิตวิทยา หรือว่าในด้านการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยให้มันดีขึ้นได้นะคะ โดยเริ่มจากเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงลดความสับสนวุ่นวายหรือว่าปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆในชีวิตของเราจาก สิบสอง อย่างง่ายๆนี้ที่เราสามารถเริ่มต้นได้ด้วยตัวเองเนาะกฎที่หนึ่งนะคะเขาบอกว่ายืนให้ตัวตรงอกผายไหล่ผึ่งนะคะ เรื่องง่ายๆเรื่องเล็กๆแค่นี้เนี่ยแหละมันเป็นกฎที่อยู่ในหนังสือนี้ที่เขาบอกมาว่าเอ้ยในการดำเนินชีวิตจริงๆอ่ะการที่เราเนี่ยยืนในท่าทางที่มั่นใจเนี่ยมันไม่ได้เพียงแค่จะช่วยให้คุณอ่ะดูดีขึ้นบุคลิกดีขึ้นนะแต่ยังส่งผลต่ออารมณ์แล้วก็ความมั่นใจภายในของเราอีกด้วยนะคะคุณปีเตอร์สันเนี่ยเขาอธิบายว่าท่าทางที่ดีเนี่ยในการที่เราแบบใช้ชีวิตเนี่ยพูดถึงแล้วก็คือไม่ไม่นั่งค่อมเลยเนาะก็คือนั่งตัวอกผายไหล่ผึ่งทันทีนะคะสามารถเพิ่มความรู้สึกมั่นใจแล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเชื่อในตัวคุณแล้วก็ให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้นอ่ะลองเลยนะคะเพื่อนในที่ประชุมนะคะเราจะไม่นั่งแบบนี้อีกต่อไปนะคะเราจะนั่งแบบนี้นะคะเจ้านายต้องเห็นเราเป็นคนแรกนะคะอกผายไหล่ผึ่งนะคะ ข้อที่สองค่ะเราเนี่ยต้องดูแลตัวเองให้ดีเหมือนที่เราตั้งใจจะดูแลคนอื่นนะคะข้อนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่คนอื่นก็ไม่ดูแล <laughs> ดูแลแต่ตัวเองอันนี้อันนี้อาจจะคุณทำแบบนั้นอยู่แล้วนะคะแต่สำหรับบางคนเนี่ยเขามักจะดูแลคนที่เรารักมากกว่าตัวเองนะคะคุณปีเตอร์สันเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยเราอ่ะอย่าลืมที่จะปฏิบัติต่อตัวเองด้วยความเมตตาความเข้าใจให้คุณค่ากับตัวเองมีเมตตากับตัวเองแบบรู้สึก appreciate รู้สึกรักตัวเองมากเท่ากับเวลาที่เราอะไปทำให้คนอื่นนะคะเพื่อสร้างความสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับตัวเราต่อมาค่ะกฎข้อที่สามค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆแต่ทำยากค่ะก็คือการคบหาคนที่ให้คุณน่ะอยากได้ดีกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนรอบข้างที่เรามีอะค่ะเชื่อว่าคนที่เราเลือกว่าเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคงมีเจตนารมณ์ที่ดีอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าเออเป็นเพื่อนที่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าการที่เราเนี่ยเลือกคบเพื่อนเลือกคบคนที่เขามีอิทธิพล เชิงบวกมีพลังบวกให้เราเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ ปีเตอร์สันเนี่ยเขาเน้นย้ำว่าคนที่อยู่กับเราเนี่ยถ้าให้มีคุณภาพจริงๆมีคุณค่าจริงๆอ่ะ เราต้องเลือกอยู่กับคนที่เขาอะอยากให้เราประสบความสำเร็จนะคะคือมันอันนี้มันมันนอกจากเรื่องแบบเรื่องของการเลือกคบคนที่ดีแล้วนะแต่ว่าเราต้องเลือกคบคนที่เขาอะเห็นดีเห็นงามแก่เราด้วยหมายถึงว่าปรารถนาดีกับเราอะเพราะฉะนั้นอันนี้แอบยากตรงที่ว่าเออเราบางทีเราก็ไม่รู้เนาะว่าใครเขาปรารถนาดีกับเราจริงๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราอาจจะสัมผัสได้เวลาเราผ่านแต่ละ stage ของการใช้ชีวิตมาเราจะพอรู้ว่าคนไหนอะเขามีความหวังดีกับเราเขายินดีกับเราเมื่อเราประสบความสำเร็จเขา happy กับเราเมื่อเรามีการทำบางสิ่งบางอย่างได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเนี่ยเราดูออกเลยว่าเขาไม่ยินดีกับเราอะหรือแบบ อาจจะมา judge เราก็ได้หรือว่ามาคอยจับผิดก็ได้ว่าเออจริงๆเราแบบไม่ได้ดีนะแบบนู่นนี่นั่นคืออยากเห็นเราล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยหรืออิจฉาบางทีมันมีจริงๆนะคะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามกฎข้อนี้นะคะคือการที่เราต้องเอาตัวเองอะมาอยู่กับคนที่เขาอะรักแล้วก็ปรารถนาดีกับเรานั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเรามันดีขึ้นแน่นอนแหละก็ถ้าเราอยู่กับคนที่เขา หวังดีกับเราปรารถนาดีกับเรามันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะต่อมาค่ะข้อที่สี่ค่ะเปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีตหมายความว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเนี่ยหลายๆครั้งเราอาจจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเราอาจจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จมากๆหรือว่าไม่ประสบความสำเร็จอะไรก็ตามแต่การที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นแล้วก็ไปโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเนี่ยคือเรื่องเล็กๆง่ายๆเลยคือทุกวันนี้เราเป็นยังไงเราเปรียบเทียบตัวเองกับเราในเวอร์ชันอดีตนะคะว่าเอ้ยการที่เรามองย้อนกลับไปเนี่ยเราอาจจะเห็นพัฒนาการของตัวเองเห็นความก้าวหน้าของตัวเองเห็นสิ่งที่ตัวเองทำมาแล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยเราเก่งว่ะเออเราทำได้ดีว่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเราทำมันได้แย่ลงเราก็จะได้ reflect ไงว่าเราต้องไปพัฒนาอะไรต่อหรือไปแก้ไขอะไรต่อนะคะอ่ะกฎข้อที่ห้าอันนี้อาจจะไปไวนิดนึงเพราะว่ายังไม่มีลูกนะคะเขาบอกว่าอย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่คุณเนี่ยไม่ชอบที่จะให้พวกเขาทำนะคะเขาบอกว่าเออการเลี้ยงลูกเนี่ยถ้ามีถ้ามีลูกแล้วนะคะเราก็ควรตั้งขอบเขตในการเลี้ยงดูนะคะเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเขาแนะนำว่าเราเนี่ยควรสอนลูกให้มีพฤติกรรมที่เคารพผู้อื่นนะคะแล้วก็ถ้ามี action อะไรหรือว่าการกระทำแบบไหนที่เราเนี่ยไม่ชอบให้เขาทำเนี่ยก็อย่าไปสอนหรืออย่าไปเป็นตัวอย่างให้เขาทำเพราะว่ามันก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยไม่ชอบในอนาคตนะคะต่อมาค่ะกฎข้อที่หกทำให้บ้านของคุณเนี่ยอยู่ในระเบียบเรียบร้อยก่อนที่จะวิจารณ์สิ่งข้างนอกก่อนที่จะวิจารณ์โลกของเรานะคะก่อนที่จะวิจารณ์คนอื่นก่อนที่จะวิจารณ์สิ่งรอบตัวเราควรจัดการกับปัญหาของตัวเองก่อนนะคะปีเตอร์สันเขาบอกว่าถ้าชีวิตของเราเนี่ยมีระเบียบแล้วนะคะภายในของเราเนี่ยบ้านของเราสะอาดแล้วนะคะชีวิตของเราสะอาดมีระเบียบเรียบร้อยเนี่ยเราจะสามารถช่วยผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะไม่ใช่ว่า ข้างในบ้านก็เละเทะอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงโลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ดีนักนะคะสำหรับการใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็มีคุณภาพนะคะ ต้องเริ่มจากบ้านของตัวเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ เป็นการตามหาสิ่งที่มีความหมายกับชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่เราอะสะดวก เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการใช้ชีวิตเพื่อค้นหาความหมายของชีวิตที่แท้จริงเนี่ยจะนำไปสู่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จในระยะยาวแต่พูดถึงเรื่องความหมายของชีวิตเนี่ยพูดกันยาว เพราะมัน abstract มากทุกคน ทุกวันนี้พลินก็ยังตามหาความหมายของชีวิตอยู่เลยนะคะ ความหมายของชีวิตเนี่ยมีหลากหลายมากนะคะ เพราะฉะนั้นหาความหมายในชีวิตในแบบของคุณนะว่ามันคืออะไรนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขแล้วก็มีเป้าหมายในระยะยาว ช่วยให้เราดำเนินชีวิตไปได้ง่ายขึ้นในช่วงเวลาที่เราต้องเผชิญกับความยากลำบาก มากกว่าการที่เรามองแค่แบบเอ้ยอะไรสั้นๆ แบบสะดวกสะดวก แล้วก็เวลาที่ชีวิตมีปัญหาขึ้นมาเราอาจจะรู้สึกท้อแท้ไปหรือว่าแก้ปัญหาไม่ได้นะคะอ่ะกฎข้อที่แปดค่ะ เขาบอกว่าให้พูดความจริง อย่างน้อยก็คืออย่าโกหก การพูดความจริงเนี่ยมันจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ลดปัญหาในอนาคต ก็แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเราโกหกมันก็คงไม่น่าเชื่อถือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่นะคะ เพื่อนๆ สังเกตดูว่าในสังคมเราเนี่ย คนที่น่าเชื่อถือมากๆ แต่โกหกเนี่ยเยอะเยอะมากๆนะคะ แต่อันนี้พูดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราแล้วกัน เอาแค่ความสัมพันธ์ของเราเองกับคนรอบข้างเลยเนาะ บางทีเราพูดความไม่จริงหรือว่ามีการโกหกเนี่ย บางทีอะเวลาผ่านไปอ่ะเราอาจจะลืม หรือเราอาจจะเป็นการเหมือนหลอกคนรอบข้าง แล้วทำให้แบบพอในอนาคตแล้วเราแบบเกิดแบบจำเรื่องนี้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบข้างอ่ะมันแย่ลง เพราะฉะนั้นกฎง่ายๆ คืออย่าโกหก พูดความจริงเสมอ ต่อมาค่ะ ข้อที่เก้านะคะ เราต้องสมมุติตลอดนะคะว่าคนฟังอาจจะรู้บางอย่างที่คุณไม่รู้นะคะ อันเนี้ยมันคือเหมือนเป็นอารมณ์แบบเวลาที่เราเนี่ยมีการสื่อสารกับคนอื่นนะคะ เวลามีการพูดคุยกับคนอื่น บางทีเนี่ยเราอาจจะเป็นผู้พูดอย่างเดียวนะคะ แต่ทั้งนี้เนี่ยการที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าได้การที่เราจะได้เรียนรู้จากคนรอบข้างของเราเนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยต้องเปิดใจเรียนรู้กับคนอื่นโดยการฟังนะคะ แล้วก็เราต้องตระหนักรู้เสมอว่า เอ้ย บางทีอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราอ่ะไม่รู้นะ แล้วถ้าเราได้ฟังได้เรียนรู้จากคนนี้เนี่ย เราอาจจะได้อะไรดีๆกลับมา ไม่ใช่ว่าเราพูดคิดแค่ว่า เอ้ย เรารู้อยู่แล้วทุกเรื่อง แล้วก็ไม่ไม่เปิดรับที่จะฟังหรือว่าที่จะสนใจคนอื่นเลย อาจจะทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสในการเรียนรู้คนคนนั้นหรือได้ความรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่า เอ้ย กับทุกคนที่เราคุยเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่เราไม่รู้เสมอ แล้วเราจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากเขานั่นเองนะคะ กฎข้อที่สิบค่ะ พูดให้ชัดเจนนะคะ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับไพลิน ไพลินเป็นคนพูดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างพูดชัดเจนนะ <laughs> แต่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆคน คือบางทีเนี่ยการที่สื่อสารไม่ดี มันทำให้เราเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดกันนะคะ แล้วก็ไม่ตรงประเด็นนะคะ ทำให้แต่ละฝ่ายเนี่ยไม่เข้าใจนะคะ แล้วก็อาจจะไปกระทบกับความสัมพันธ์ได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณฝึกพูดให้มันชัดเจนเนี่ย บวกกับการไม่โกหกเนี่ยเนาะ แล้วก็ฟังคนอื่นให้มันดีเนี่ย ไอ้ข้อก่อนหน้าเนี่ยนะคะ แล้วก็ฝึกการพูดให้มั่นใจให้ชัดเจน ต้องการสื่อสารอะไรให้มันตรงประเด็นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่ม quality คุณภาพชีวิตในการ ใช้ชีวิตของคุณกับคนอื่นได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะลดเรื่องของการไม่เข้าใจกัน อย่างน้อยก็ไม่เข้าใจตัวเองอะไรเงี้ย ลองฝึกพูดกับตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับคนรอบข้างนั่นเอง ต่อมาค่ะ ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ นี่ขอไปเร็วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นจุดที่ดีนะคะ อย่ารบกวนเด็กๆเมื่อเขากำลังเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ อันนี้ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องเด็กๆหรือว่าคนมีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะพูดถึงว่าการที่เราดูแลคนที่กำลังเติบโตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าไปห้ามเขาเมื่อเขากำลังทำอะไรเสี่ยงๆนะคะ หรือว่าแบบอาจจะดูอันตรายนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เล่นเช่นการเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เขาเนี่ยเรียนรู้นะคะ แล้วก็ลองเสี่ยงเพื่อเรียนรู้แล้วก็เติบโตนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าการที่สนับสนุนเนี่ย การทำอะไรแบบนี้บ้างเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญต่อการพัฒนาของเด็กๆนะคะ อันนี้ก็อาจจะสำหรับคนที่แบบเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอะไรอย่างนี้เนาะ เรื่องถึงถ้าสมมติว่าเป็นหัวหน้าที่ดูลูกทีมด้วยแล้วกันนะ อาจจะบางทีบางอย่างถ้าเรารู้ว่าความเสี่ยงเนี่ยเป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมได้ อาจจะต้องลองให้ทีมลงมือทำนะคะ กฎข้อที่สิบสองค่ะ น่ารักมาก เขาบอกว่าลูบแมวเมื่อคุณเจอมันบนถนนนะคะ อันนี้เขาอาจจะไม่ได้หมายความตรงตัวว่าเจอแมวแล้วก็ไปลูบโดนแมวข่วนนะคะ อะไรอย่างงี้ แต่เอาเป็นว่ามันเป็นการบอกแล้วกันว่าอย่าลืมที่จะชื่นชมสิ่งเล็กๆที่เราเจอในชีวิต อ่า เช่นการลูบแมวที่เราไปเจอข้างถนนอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีชีวิตความวุ่นวายความแบบดราม่าอะไรต่างๆของเราเนี่ย บางทีเราเดินไปข้างถนนเราเจอแมวน่ารักน่ารัก อย่าลืมที่จะ appreciate หรือว่า ชื่นชมสิ่งเล็กๆน้อยๆระหว่างทางระหว่างการใช้ชีวิตเหมือน อี พี ก่อนหน้านี้พี่เคยเล่าไปแล้วว่าจะมีมุมนี้เหมือนกันว่าเออบางทีเราต้อง appreciate อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆที่เราเจอในแต่ละวัน เพื่อทำให้เรามีความสุขมากขึ้นหรือว่าอย่างน้อยเนี่ยหยุด stop pause กับสิ่งต่างๆวุ่นวายที่เราคิดอยู่ในหัวเนาะแล้วก็มา appreciate อะไรเล็กๆในประจำวันที่เราเจอปีเตอร์สันเนี่ยบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นต่อโลกใบนี้นะคะไม่ใช่ต่อโลกต่อเราเองด้วยนะคะอย่าลืมที่จะหามุมมองอะไรเล็กๆให้เราชื่นชมกับมันแล้วก็มีความสุขกับมันเนาะก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นได้นะคะอ่ะหมดแล้วเพื่อนๆสิบสองกฎสำหรับการใช้ชีวิตที่เขาบอกว่าจะใช้ได้ตลอดไปในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างเพื่อนๆมีความเห็นยังไงกันบ้างกฎข้อไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำอยู่แล้วกฎข้อไหนรู้สึกว่าเฮ้ยไม่น่า work นะคะไหนลองพิมพ์มาแชร์กันนะคะมันเป็น step ที่เริ่มจากเรื่องเล็กๆเนี่ยแหละแต่เรื่องเล็กๆเนี่ยแหละมันก่อเกิดมาให้เราเป็นคนที่เป็นเราทุกวันนี้บางทีเราก็ลืมเรื่องเล็กๆพวกนี้แหละเพื่อนๆจนมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆหรือบางทีเราโฟกัสแต่เรื่องใหญ่ๆจนลืมจุดเล็กๆแบบนี้ทำให้บางทีเนาะเหมือนบางคนน่ะอยากจะแบบจบมาแล้วก็อยากจะเป็นคนยิ่งใหญ่เลยอยากจะเป็น ซี อี โอ เลยแต่ลืมไปว่าเรื่องเล็กๆที่เราต้องบิวความสุขให้ตัวเองที่เราต้องพัฒนาตัวเองเนี่ยเรายังไม่ได้ทำพี่นิ้งก็มองว่าหนังสือเล่มเนี้ยก็ถือว่าเป็นเล่มที่ดีเหมือนกันนะสำหรับ step ในการแบบใช้ชีวิตที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องประสบความสำเร็จอะไรที่เราสามารถเอาไป adapt ใช้ได้นะคะยังไงก็ตามนะคะเพื่อนๆหวังว่าบทสรุปจาก twelve Rules for Life นะคะหรือ สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนสำหรับ Raise The Bar นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามหวังว่าเราจะเจอกันอีกในสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมกด subscribe Raise The Bar ขอบคุณมากค่ะ